สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแม่บ้านพาตะลุยนะคะ วันนี้มีสูตรเด็ดนำมาบอกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ almond meringue กันนั่นเองนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่า almond meringue ที่จะทำต่อไปนี้นะคะ เคยทำแล้วนะคะ เททิ้งไปถาดหนึ่งเต็มๆนะคะ วันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ แต่ว่าจะมาลองพยายามไปด้วยกันนะคะ ในระหว่างที่เราจะทำส่วนผสมนี้นะคะ เราก็เปิดเตาอบเอาไว้นะคะ วอร์มเอาไว้ที่ 125 องศาเซลเซียสค่ะ ก็เปิดรอเอาไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาร่อนส่วนผสมกันนะคะ ในนี้ก็จะมีแป้งข้าวโพดนะคะ ทั้งหมด 15 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งนะคะ 33 กรัมด้วยกันนะคะ ก็จะเอามาร่อนส่วนผสมเนี่ยผสมกันนะคะ ร่อนเลยร่อนเลย เพราะว่าน้ำตาลไอซิ่งเขาจะมีความแบบ มีเป็นก้อนๆอยู่บ้างนะคะ ชึบชึบช้อนช้อน นี่ ที่เป็นก้อนๆก็บี้ๆลงไปนะคะ ร่อนเสร็จในส่วนนี้นะคะ เราก็มาเตรียมไข่ขาวกันนะคะ ตรงนี้ก็เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ มาเตรียมไข่ขาวกัน วันนี้มีไข่2ฟองนะคะ แบบไม่เย็นนะคะ ตอกลงไปเลย แยกไข่ขาวไข่แดงเดี๋ยวค่อยแยกไข่ไม่เย็นนะคะ แล้วเราก็แยกแบบนี้ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นไข่เย็นเนี่ย ก็จะแยกได้ง่าย ไข่แดงเขาก็จะไม่แตกง่ายๆ อ้าวนั่น แต่ถ้าเป็นไข่ไม่เย็นแล้วเนี่ยนะคะ ไข่แดงก็จะอาจจะแตกได้ง่ายนะคะ ต้องเบามือนิดนึงก็เก็บไว้นะคะ ไข่แดง ในส่วนของไข่ขาวตอนนี้เราก็จะมาตีเมอแรงกันค่ะ เราจะใช้สปีดกลางๆนะคะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่ cream of tartar ลงไปค่ะ cream of tartar วันนี้นะคะ เราใช้ที่1/16 ช้อนชานะคะ ใช้นิดเดียวเอง เพราะว่าเมอแรงนี้เราจะทำทีละน้อยๆนะคะ เพราะว่ามันรออบไม่ได้เลย รออบแล้วปุ๊บเขาก็จะฝ่อตัวทันทีนะคะ เราก็จะอบเข้าไปได้ทีละถาด ที่ยากเนี่ยไม่ยากอะค่ะ ส่วนผสมก็นิดเดียวเอง แต่ว่ามันใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานมากๆ ได้แบบนี้แล้วก็ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปเลย ใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตีให้ได้เป็นโฟมเหมือนเป็นโฟมล้างหน้าแล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ น้ำตาลทรายกับไอซิ่งสัดส่วนคนแยกกันนะคะ น้ำตาลทรายวันนี้ใช้ 50 กรัมด้วยกัน น้ำตาลทรายที่ใช้นะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลทรายแบบเบเกอรี่ก็คือเขาจะเกล็ดเล็กนิดนึงนะคะ ไม่ใช่น้ำตาลทรายแบบที่เราชงกาแฟนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำตาลเนี่ยเขาละลายไม่หมดเวลาอบเนี่ยอาจจะทำให้หน้าเขาเหนียวได้นะคะ อาจจะไม่กรอบอย่างใจหวังนะคะ พอได้โฟมอย่างนี้แล้วก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปนี่น้ำตาลทรายของเราวันนี้เป็นแบบนี้นะคะ เกล็ดจะเล็กๆหน่อย ค่อยๆใส่ไปนะคะ วิธีทำเนี่ยเขาบอกว่าให้ค่อยๆใส่ลงไปทีละ1ช้อนโต๊ะ แต่นี่เรากะๆเอาก็ได้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ ทยอยใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปได้เลยค่ะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าเมอแรงวันนี้นะคะ เขาจะตั้งอยู่ทรงเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เราตีเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราสามารถใส่กลิ่นลงไปได้นะคะ นิดหน่อย สำหรับในสูตรนะคะ จะใส่กลิ่นอัลมอนด์ลงไปนะคะ ประมาณ1ส่วน4ช้อนชา แต่วันนี้เราไม่มีกลิ่นอัลมอนด์นะคะ เราก็เลยจะใช้กลิ่นวานิลานะคะ แทนเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวไข่นะคะ ก็ตีลงไปในขั้นตอนสุดท้ายเลย เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือ เมอแรงจากไข่ขาวเพียงแค่2ฟองเท่านั้นเองนะคะ จะได้เมอแรงเยอะมากๆ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ถุงบีบกันเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราต้องการให้เมอแรงของเราวันนี้มีสีสันสักนิดนึงนะคะ เราก็เลยจะใช้สีชมพูนะคะ วิธีการผสมสีวันนี้เราจะไม่ผสมสีลงไปเลยนะคะ เราจะหยดเอาไว้ตรงถุงบีบ ให้เขาไหลลงไปแบบนี้ ให้ใหญ่ไหลเป็นทางลงไปแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับใครที่มีสีเจลก็ใช้สีเจลก็ได้นะคะ แต่ว่าเรามีเป็นแบบน้ำวันนี้เราก็เลยจะใช้แบบนี้นั่นเอง เอาละตอนนี้เราก็ตักใส่ถุงบีบได้เลย เรียบร้อยแล้ว หลังจากได้แบบนี้แล้วปุ๊บแล้วก็ ค่อยๆหมุนมันลงไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาบีบลงถาดกันเลยค่ะ สำหรับเมอแรงนี้เราสามารถบีบติดติดทีๆลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ขยายตัวอีกแล้วนะคะ ก็จัดการเลยเอาทางไหนก่อนดี นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้หน้าตาสีสันเป็นไงบ้างพอจะผ่านไหมเอ่ยนะคะ เสร็จแล้วก่อนที่เราจะเอาเข้าอบนะคะ เราก็จะใส่เม็ด อัลมอนด์ลงไปมันเหลือที่ว่างอีกหน่อยเราบีบให้เต็มเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าไหนๆเขาก็จะไม่ขยายตัวออกมาแล้ว เสียดายนะคะ โอเค ก่อนที่จะเข้าอบนะคะ เราก็แต่งหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์นะคะ นิดหน่อย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลยค่ะ เตาอบวันนี้นะคะ เราใช้ที่ 125 องศาเซลเซียสนะคะ เท่าที่เราวอร์มไว้ 20 นาทีนะคะ หลังจากนั้นเราจะลดไฟลงเหลือแค่ 100 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็อบ 1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ วันนี้ใช้เวลานานหน่อยนะคะ ในเตาอบไปอบกันเลยค่ะ ครบเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เวลาผ่านไป1ชั่วโมงครึ่งนะคะ กับการอบ100 องศาเซลเซียสนะคะ เราอบแบบแง้มฝาไว้นิดๆนะคะ เนื่องจากว่าตามสูตรเขาบอกว่า95 องศาใช่ไหมคะ แต่เราไม่มีเราก็เลยเปิดฝาไว้นิดหน่อยนะคะ ตอนนี้พอครบเวลาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะทิ้งเอาไว้ในเตานะคะ ให้เขาอุ่นๆในเตานะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเก็บใส่กล่องเลยนะคะ ในขณะที่กำลังอุ่นๆอยู่ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปเย็นในกล่องเอง ก็จะทำให้ เป็นเคล็ดลับอีกหนึ่งอย่างนะคะ ทำให้เมอแรงกรอบนะคะ ไม่นิ่มนะคะ ไม่แฉะนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ รอเขา อุ่นๆนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเก็บใส่กล่องกันค่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการเก็บเมอแรงใส่โหลกันแล้วนะคะ หลังจากที่เวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะคะ ในเตาอบที่เราทิ้งไว้เมื่อสักครู่นะคะ จะเห็นว่าแถวนี้หายไปนะ เนื่องจากว่าโดนจับออกมาเทสนะคะ ค่อยๆหยิบออกมาทีละชิ้น นี่ชิ้นสุดท้ายไม่ติดแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะคะ คือหมายความว่าเวลาเราหยิบเมอแรงขึ้นมาแล้วเนี่ยปุ๊บ ค่อยๆหยิบขึ้นมา แล้วเขาจะไม่มีก้นเขาจะไม่ติดนี่แบบนี้นะคะ นี่เมอแรงที่ได้นะคะ เขาจะกรอบก็เก็บใส่โหลอย่างนี้เลย เห็นไหมคะ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมทำแล้วก้นแฉะหน้าแฉะนะคะ ก็คืออบยังไม่ได้ที่นะคะ ตอนนี้คือยังอุ่นๆอยู่นะคะ อุ่นๆอยู่ปุ๊บเนี่ยเราก็เก็บเลย เพราะถ้าเขาให้เขาไปเย็นในกล่องในขวดโหลอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เขาอยู่ได้นานกรอบได้นานนะคะ เอาโหลที่ฝาปิดสนิทนะ หรือสำหรับใครที่ขยันก็เอาใส่ถุงซีลนะคะ ซีลไม่ให้อากาศเข้าก็จะเก็บได้นานมากๆเลยสำหรับขนมเมอแรงนะคะ สำหรับเมอแรงที่ถูกต้องก็ควรจะ ทานแล้วกรอบนะคะ แล้วก็ละลายในปากไม่มีความเหนียวนะคะ ไม่มีความเหนียวทางด้านใน หรือว่ากัดลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยไม่มีอารมณ์แบบเหนียวเหนียวติดฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาเทส กัดให้ดู กรอบมาก กรุบกรับ รีบเก็บนะคะ เดี๋ยวแฉะ ใครบอกว่าโอ๊ยทิ้งโอ๊ยจนเย็นแล้วจนหน้ามันแฉะอีกรอบนั้นคือก็ทิ้งไว้นานไปนะคะ ตอนนี้ก็คือมัน อุ่นๆแล้วก็เก็บได้เลย เขาก็จะกรอบๆได้ยินเสียงไหม กรุกกรักกรุกกรักอยู่ในนี้นะคะ รสชาติก็จะหวานๆนะคะ ก็อย่างที่บอกก็มีไข่ขาวอยู่นิดนึง นอกนั้นก็น้ำตาลล้วนๆนะสำหรับใครที่เบาหวานก็เบาๆบ้างนะคะ สำหรับขนมเมอแรงนี้นะคะ ใครที่ไม่ชอบคุกกี้แบบเน้นเนยนมไข่นะคะ ก็ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทำจากไข่ขาวอย่างเดียว แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ก็จะรู้สึกว่าไม่เลี่ยนนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบเนยนะไม่ชอบอะไรแบบกลิ่นนมเนยอะไรแบบนี้นะคะ ขนมเมอแรงแบบนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนเลยนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะสำหรับเมอแรงอัลมอนด์นะคะสำหรับอัลมอนด์ข้างบนนี้จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ หน้าตาดีเลยเห็นไหมคะสำหรับสีนะคะ ชอบสีไหนก็ใส่สีนั้น หรือใครอยากจะผสมลงไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไรผิดทั้งสิ้นนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับขนมเมอแรงอัลมอนด์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ อะไรอยู่ในมือคะพี่บี
มันคือขนมค่ะ
ขนมชื่อว่า
ขนมชื่อว่า
อะไรไม่รู้แม่ไม่ได้บอกเมอแรงรีวิวให้หน่อยซิเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะ งั้นเราจะมาชิมก่อน
มาชิมกันก่อนมาฝากฝาไว้ที่แม่
ค่ะ
ชิมกันก่อนเลย
นี่ค่ะชิ้นนี้เลย
ชิ้นนี้เลยอ่ะเป็นไงบ้างขอฟังเสียงชัดๆหน่อยดิ โอ้โห เป็นไงคะ
ละลายในปากเลยค่ะ
ละลายปากเลยเหรอคะอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
รสสุดเผ็ด
เย้ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการแม่บ้านพาตะลุย
น้องจะอยากจะบอกว่าอย่าลืมไปกด subscribe ให้ช่องแม่บ้านพาตะลุยและช่องจำนำโชว์ด้วยนะคะ
ใช่แล้ววันนี้เราไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย